อืม
ค่อนข้างเยอะเราเห็นใจมากไม่งั้นแพทย์พยาบาลก็ไม่มีใส่
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นด่านหน้าด้วยอะค่ะ นะคะ ค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะแล้วอย่าง cold chain นะคะของคุณต้น Data Logger ค่ะเวลาที่ส่งไปโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ อันนี้ก็แชร์นิดนึงว่าในส่วนของโรงพยาบาลเองอะค่ะเราก็จะเปิดนะคะเปิดเปิดในกล่องเนาะอันดับแรกเลยก็คือเราก็จะมีวิธีการรับของเราเหมือนกันนะคะเราก็จะมีวิธีการรับเราเรียกว่าเราเป็นคู่มือนะคะเรียกเขียนเป็นคู่มือออกมานะคะเป็น ดับเบิลยู ไอ ขึ้นมานะคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างเมื่อยามาถึงนะคะ อย่างยาที่มาในลังโฟมเนี่ยค่ะคุณต้น อ่าก็คือจะต้องเปิดนะคะถูกเปิดแล้วก็เราก็จะหยิบเอาตัว Data Logger ค่ะอันดับแรกดูรอบนอกก่อนสภาพกล่องโฟมเป็นอย่างไร โหถ้าดำมาดูมีจุด ดำๆมานี่เราเริ่มไม่มั่นใจละ นะคะเราไม่รู้ว่าค่ะมัน contaminate ไหมเพราะบางตัวมัน โอกาสปนเปื้อนมันมีนะคะแล้วเราก็จะดู Data Logger เราก็จะเอา Data Logger นะคะไปเข้าในในคอมนะคะแล้วก็จะดูกราฟอย่างที่คุณต้นว่าจริงๆนะคะถ้ามันอุณหภูมิมันผิดปกตินะคะอ่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าขออนุญาตตีคืนนะคะ ค่ะ มีข้อกำหนดค่ะหรือว่าบางครั้งนะคะก็จะเจอว่าอ่าก็จะบอกว่าถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงมากนะคะเราก็จะมีทีมเภสัชนะคะที่ที่จะช่วยดูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอ่ายังอยู่ในขั้นยอมรับได้เราเราก็อ่ายอมรับนะคะแต่ว่าล็อตนั้นเราก็บริหารจัดการไม่จะไม่ไม่ไม่เหมือนกับล็อตอื่นที่เรารับเข้ามาเราจะ concern ดูแลกับมันเป็นพิเศษอีกนะคะเราก็ในฝั่งของเราเราก็พยายามที่จะช่วยผู้ประกอบการเหมือนกันนะคะเพราะเรารู้ว่าการที่เราตีสินค้ากลับไปเนี่ยมันเป็นต้นทุนทั้งนั้นค่ะประมาณนี้
ครับผม ก็
ค่ะ
กำกำลังกำลังตะกี้ฟังฟังดูเนี่ยกำลังเพลินๆเสร็จแล้วก็นึก
ค่ะ
นึกคำถามเดิมที่ผมถามตะกี้นี้ เอ๊ะแล้วเครื่องแต่งตัวที่ที่เอ่อคุณต้นบอกตะกี้ว่าเอ่อบริษัทขนส่งถ้าเกิดจะทำโคเชนเวชภัณฑ์ยาเนี่ย เอ่อเขาต้องแต่งตัวมาเนี่ยเครื่องแต่งตัวมันแพงไหม แล้ว
อืม
ตัวไหนมันสำคัญสุดนะครับคุณต้น
อาจารย์หมายถึงชุดของพนักงานหรือว่าชุดตอนเข้าไปไปเคลียร์เรื่องยา
ไอไอไอเตรียมตัวเครื่องหมายคุณภาพต่างๆของบริษัทขนส่งนะครับ
อ๋อครับก็มันคือเสื้อต้องมีสะท้อนแสงแล้วก็ต้องมี
เอ่อ ไม่ไม่ไม่
อ่า
ไอไอเครื่องหมายคุณภาพต่างๆไม่ว่าจะ ไอ เอส โอ อะไรต่างๆเนี่ยครับเอ่อถ้าเกิดบริษัทเขาเขาต้องแต่งตัวแต่งตัวบริษัทเขาเพื่อเพื่อที่จะให้อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถขนส่งได้เนี่ยตัวไหนมัน
ครับ
อันนี้
แพงสุดครับ
<laughs> หมายถึงตัว
ก็ <laughs> ก็น่าน่าจะเป็น
Certify
ไอ เอส โอแหละครับที่แพงสุดอันอื่นก็แต่ราคาก็ใกล้ๆกันแหละครับอาจารย์
Certify
อืมอืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามีหลายบริษัทแล้วครับถูกไม่แพงแล้วครับ
อย่าง
อืม
รรวมหมดเนี่ยสี่สี่เครื่องหมายที่ที่คุณต้นโชว์เนี่ยรวมหมดกี่บาทครับ
อันสีแดงมาฟรีครับมาให้ความรู้ให้ให้ให้งบประมาณด้วยนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ
อ่า ครับ ครับ
อ่าไอ Q-Mark นี่ก็ฟรีครับเพราะว่าหลังจากทำแล้วเราก็ไปเคลมได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมี
ครับ ครับ
ไอ เอส โอ กับอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหลักแสนนะฮะ
อืม ก็สองอันรวมกันแสนหนึ่งหรืออันละแสน
ก็ มันมันมันถ้าเป็นถ้าเป็นของผมเลยนะก็จะตกอยู่ที่ประมาณอันละแสนเลย
ครับ อืมโอเค แล้วหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จเนี่ยเอ่อรูปแบบกระบวนการขององค์กรเนี่ยอะไรสำคัญสุดนะเพราะเท่าที่ฟังดูตะกี้ผม จับประเด็นได้อันหนึ่งน่าจะเป็นคนขับรถของคุณต้นพนักงานพนักงานขับรถอะไรเนี่ยครับส่วนหนึ่งน่าจะ น่าจะค่อนข้างเป็นหัวใจของของกระบวนการเพราะว่ามันทำให้ เอ่อคุณภาพเนี่ยมันยังคงอยู่อยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมครับคือคือ
ใช่ครับอาจารย์ Key Success ของเราคือพนักงานขับรถเลยครับเขาเขาเหมือนเป็นเขาเรียกอ่าถ้าถ้าเป็นเกมนะครับเขาจะเป็นตัวละครให้เราอ่ะเราต้องบริหารจัดการเขาให้ดี
อืม อืม ตัวละครนี่คือพระเอกเลยหรือว่าเป็นเป็นตัวประกอบ
ใช่เขาคือพระเอกเขาคือพระเอก
พระเอกนะโอเคอืม
ใช่เราอ่ะคือผู้กำกับ
อืม
เราต้องกำกับให้เขาว่าเราเราสามารถแต่งให้เขาแบบนี้แบบนี้ action แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม อย่างเช่นเขา
อืม
อ่า บางบางทีเวลาที่ ยายาที่ก่อนจะเข้ารถอย่างเงี้ยครับ บางทีตอนแรกๆอ่ะผมก็จะเจอปัญหาว่า ทางลูกค้าจัดยังไงเข้าไปให้เรายังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหลังๆมาเราก็ต้องให้ความรู้เขาใหม่ว่าเอ้ยเราต้องมีความรู้มากกว่าเขาเพราะเราเป็นผู้ชำนาญในเป็นผู้เชี่ยวชาญในการขนส่งเราต้องบอกได้ว่าเอาอะไรเข้าก่อนอะไรเข้าหลังถ้ามันไปส่งอ่า
อืม
destination ที่เดียวเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเกิดเวลาขึ้นสะพานสูงหรือว่าเหยียบเบรกกระทันหันมันเกิดการสไลด์เพราะเวลาเกิดการสไลด์หรืออะไรขึ้นมาเนี่ยครับเราจะเข้าไปหาสาเหตุของของเวลาคือเวลายาหรือเคมีเขามีปัญหาเขาก็จะเอาเข้าแลบ
อืม
งั้นเราอ่ะต้องเปลี่ยนชุดประมาณสี่ห้าชุดกว่าจะเข้าไปในแลบได้เพื่อไปดูว่ายาเนี้ยมันมีปัญหาไหมไปมันเป็นห้องควบคุมอุณหภูมิครับ
ครับ
เขาคือตัวละครที่สำคัญอย่างที่ท่านอาจารย์ว่า
มีประเด็น
ใช่ค่ะ
มี มีประเด็นแชร์เพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะก็เสริมเสริมจากคุณต้นนะคะจะบอกว่าจริงๆแล้วอย่างที่เขาบอกว่าคนขับรถเนี่ยเป็นตัวละครหลักเลยเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่เจอนะคะเจอกับลูกค้านะคะแล้วก็จะรับ อะไรจากตัวลูกค้าที่เป็นลูกค้าปลายทางนะคะแต่ก็ยังไม่คนสุดท้ายคนสุดท้ายก็คือคนที่ใช้ยาเนาะเพราะฉะนั้นในตัวลูกค้าโรงพยาบาลเองเนี่ย เอ่อแท็กก็เคยเจอเหมือนกันนะคะว่าผู้ประกอบการบางเจ้าอะค่ะอาจจะไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนเจ้าของในการจ้าง subcontract นะคะเข้ามาวิ่งร่วมอะค่ะแล้วเวลาที่พอเปลี่ยนเจ้ามาปุ๊บแล้วก็การ training หรือว่าไม่ไม่แน่ใจว่ารีบหรือยังไงนะคะ พอมาส่งสินค้าเนี่ยเรารู้เลยว่าพนักงานคนนี้ ใหม่ นะคะคือไม่รู้อะไรเลย ไอ้พอไม่รู้อะไรเลยเนี่ยถ้าเป็นยาทั่วๆไปอะค่ะถ้าเป็นกลุ่มยาเม็ดหรือว่ายาที่มันไม่ได้แตกหักง่ายเนี่ยอันนี้ไม่กังวลแต่จะกังวลในตัวที่มันเป็นยาที่มันเป็นลักษณะเป็นขวดเป็น vial เป็นขวดแก้วอะค่ะขวดแก้วเล็กๆเป็นแอมพูนะคะเป็นแอมเป็น vial พวกนี้มันแตกง่ายแล้วส่วนใหญ่ยาพวกนี้ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นยาที่ใช้ฉีดเข้าหลอดเลือดมั่ง ไอ วี บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ไอ วี ไอ เอ็ม นะคะ ถ้าบางบางตัวถ้ามันแตก บางครั้งมันมีมูลค่ามูลค่าค่อนข้างสูงแล้วบางคนเขาไม่รู้อะค่ะเขาไม่รู้เลยว่าไอ้กล่องที่เขาถือมาเขาแครี่มาเนี่ยข้างในอะมัน มันโคตรจะบอบบางเลยอะค่ะขออภัย มันมันบอบบางอะค่ะแล้วก็มันมีมูลค่าเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้บางทีเราก็ใจหายใจคว่ำกับเขาเหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิด ยาบางตัวที่มันเป็นถ้ามันแตกอย่างเช่นยาเคโม นะคะยาตัวที่เคมีบำบัดนะคะถ้ามันแตกขึ้นมาเนี่ย เวลาทางโรงพยาบาลจัดเก็บอะค่ะ มันจะมีขั้นตอนในการจัดเก็บค่อนข้างยุ่งมากค่ะจะต้องใส่ใส่ชุด พี พี อี ใส่
อ่า
ถุงมือใส่แบบป้องกันเหมือนโควิดนะคะอย่างนั้นเลยค่ะในการที่จะเก็บแล้วเราเก็บเองไม่ได้ด้วยต้องอาศัยเภสัชชำนาญการที่ดูแลที่เกี่ยวกับเรื่องยาเคโมมาค่ะมาเก็บ นะคะเหมือนเก็บกู้อะค่ะเนี้ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนเพราะฉะนั้นอาจจะต้องฝากไปถึงผู้ประกอบการนะคะ ว่าจะต้องแบบว่าเฮ้ยในเรื่องของการเทรนนิ่งพนักงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
เป็น ใช่
ค่ะ
พพนักงานของผมเนี่ยต้องสามารถเขาไม่ได้เวลาเขาเรียกกันเขาไม่ได้เรียกว่าเอารหัสยา A B C ศูนย์ ศูนย์อะไรเงี้ยนะเขาจะเรียกเป็นว่ายา
ค่ะ
เอ ยาเบาหวานยาความดันเขารู้หมดเลยนะเออต้องเราต้องเขาเราต้องรู้แบบนี้เลยเพราะว่าเวลาเราไปถึงนะฮะเวลาเขารับเขาก็จะบอกว่ายายาเบาหวานให้กองไว้ตรงนี้ยาไตวางตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเภสัชก็จะมาเช็คอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราตอน training เราต้อง
คือ
training เรื่องยาด้วยไม่ได้
<chuckles>
training เรื่องขนส่งอย่างเดียวต้อง training ยาประเภทกประเภทขอประเภทคอประเภทงออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะ จริงๆต้องต้องมาแชร์อีกนะคะคุณต้น <chuckles> ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็ทุ่มยี่สิบนะครับ อย่างที่บอกครับนี่เราพยายามดึงคุณต้นให้อยู่เลยเวลามาแล้วนะครับ เลยเวลามาแล้วเออไม่แน่ใจว่าท่านไหนมีมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมครับ อาจารย์เชี่ยวชาญตบมือให้ครับ
โอเคครับขอรบกวนเรียนถามอาจารย์ทัศนีนิดนึงนะครับ
เอ่ออาจารย์เชี่ยวชาญครับ ครับ เชิญครับ
คือเมื่อสักครู่ฟังอาจารย์ทัศนีบอกว่าเวลาที่ได้รับยาและเวชภัณฑ์ เป็นต้นว่ามาในกล่องโฟมกล่องดินแล้วก็ดู Data Logger ว่าเป็นยังไงเป็นยังไง สมมติว่า เราเห็นว่าการควบคุมอุณหภูมิมันผิดปกติ แล้วก็ยาล็อตนั้นก็คงจะใช้ไม่ได้
ค่ะ
แล้วอาจารย์ทัศนีบอกเราก็ เราก็ไม่รับแล้วก็ส่งคืน คำถามที่ผมข้องใจอยู่ว่า ในเมื่อมันใช้ไม่ได้เราส่งคืนทำไมครับ แล้วเราถ้าเราส่งคืนไป เราจะมั่นใจได้ไงว่าไอ้ไอ้ของที่มันใช้ไม่ได้ มันจะมาใหม่อีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์ขาเป็นคำถามที่ดีเลยค่ะเพราะว่า อันเนี้ยค่ะด้วยจริงๆก็ก็จะมีกฎของของของเราอยู่เหมือนกันนะคะว่าเราก็จะส่งส่งคืนนะคะแล้วก็เวลาที่ที่เราคืนกลับไปอะค่ะเราก็จะในในยานะคะในเวลาที่เขาส่งยาค่ะ เขาจะระบุอะค่ะระบุ batch นะคะ batch number ค่ะเอาไว้นะคะระบุค่อนข้างจะละเอียดค่ะมีมีทั้ง batch number มีทั้งวันหมดอายุอะค่ะ ค่ะแล้วในตัวเนี้ยที่ที่เราส่งคืน เราก็จะมีการเอ่อแจ้งกลับไปอะค่ะ ทีนี้ทางขนส่งเองอะค่ะเขาเองเขาเป็นผู้รับกระจายนะคะเขาก็อาจจะต้องไปกับตัวซัพพลายเออร์ของเขาอีกทีหนึ่งค่ะที่ที่เราแล้วบางทีเราก็ไม่ได้คืนที่เราไม่ได้แจ้งที่ทางขนส่งอย่างเดียวบางทีเราก็ยังต้องแจ้งที่เป็นซัพพลายเออร์ของตัว ของบริษัทที่รับจัดการขนส่งนะคะ อันนี้เราก็จะมีวิธีการอยู่ค่ะ
ครับคือถึงแม้ว่าจะมี batch number เอาไว้ แต่ batch number นั้น
ค่ะ
ก็ไม่ได้แปลว่าไอ้ batch ที่มาส่งเราเนี่ย
จะไม่ อ่า
มันมีเฉพาะเท่านั้นเหรอ มันก็ยังคือสมมติ batch นี้ผลิตขึ้นมา
อืม
หนึ่งหมื่น vial แล้วก็มาส่งเราหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไอ้หนึ่งร้อยตรงเนี้ยพอมันกลับไปเนี่ย มัน คือคือคือที่ผมข้องใจเรื่องที่ว่าส่งคืนแล้วไม่ทำลายเนี่ย มันจะมีวิธีการอื่นไหมที่ทำลายร่วมกันหรือว่า
อืม
mark เอาไว้เพื่อเป็นที่สังเกตว่า อันนี้เรา return ไปแล้วว่า อันนี้เราเป็น questionable lot เราเรา คือผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ ในวงการยาเนี่ย สมมติว่าเราไปสั่งลงพิมพ์พิมพ์กล่องพิมพ์อะไรมานะครับ พิมพ์กล่องพิมพ์ฉลากอะไรมาเนี่ยแล้วปรากฏว่ามันตกสเปค เช่นเขา พิมพ์สีผิดเพี้ยนไปจากมาตรฐานที่ตกลงกันไว้ แล้วก็ reject แล้วก็จะส่งคืน แต่วิธีการส่งคืนนะครับ เราจะจุ่มสีก่อนนะครับ เราจะเอากล่องเอาเลเบลจุ่มสีเพื่อไม่ให้มันแทรกเข้ามาใหม่ในล็อตหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม
คือเราก็เจตนาคือเราจะค้าขาย ร่วมกันไปอีก แต่เราไม่อยากให้ล็อตนี้มันมันแทรกซึมมาอีกในล็อตหน้า
แทรกซึม
เราไม่ได้กลัวว่าเขาจะโกงเกินอะไรนะ แต่บางทีมันก็หลุด เราก็เลยเพื่อความสบายใจของทุกๆฝ่ายนะครับ จะได้ทำงานรอบเดียว เราก็ทำหลักฐานเอาไว้ เช่นจุ่มสีแล้วก่อนเอาแล้วคุณจะคืนคืนไป คุณจะไปชั่งกิโลขายก็เชิญอะไรก็ว่าไป ทีนี้ไอ้เรื่องจะเป็นยาและเวชภัณฑ์อย่างอื่นเนี่ย มันจะมีวิธีอย่างอื่นไหมที่ทำนองเดียวกันกับไอ้พวกกล่องพวกฉลากพวกอะไรเนี่ย เพื่อไม่ให้มันย้อนกลับมาหาเราอีก หรือย้อนไปหาลูกค้าอะไรอื่นอีก ครับ
ก็ถ้าถ้าถ้าทำทำได้ค่ะอาจารย์ก็บางทีเราอาจจะขีดนะคะ ไล่ไล่ขีดในในแต่แต่ละกล่องอะค่ะอาจจะใช้ปากกาแต่ถามว่าถ้าเกิดเขาจะเอากลับไปอะค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะอันนี้ต้องพูดตรงๆว่ายาบางตัวค่ะนำเข้ามาจากประเทศต่างประเทศนะคะเขาก็จะเป็น packing ของต่างประเทศแล้วพอด้วยข้อกำหนดของอย.เองเวลาที่ส่งกลับมาค่ะส่งมาขายในประเทศไทยเนี่ยมันจะถูกกำหนดด้วยว่า จะต้องมา dressing อะค่ะมาแต่งตัวใหม่ นะคะทางผู้ประกอบการนะคะซัพพลายเออร์หรือว่าคนที่นำเข้ายามาเนี่ยเขาก็จะต้องมา re อ่า dressing แต่งตัวใหม่ นะคะก็คือมาใส่ อ่าใส่ฉลากใส่อะไรหรือว่าจะทำให้มันเป็นในลักษณะที่เป็นอ่าเครื่องหมายการค้าของเขาเองหรือว่าจะทำให้ให้เห็น นะคะตรงนี้ถ้าสมมติว่าจะทำแบบนั้นจริงๆอ่ะ ถ้าอันนี้มองนะคะคิดคิดในเล่นๆว่าถ้าสมมุติต่อให้เราขีดขีดปากกาไปที่กล่องอะค่ะหรือว่าป้ายสีจุ่มสีอย่างที่อาจารย์ว่าถ้ากลับไปเนี่ย เขาไป redress อ่าเป็น redressing อะแล้วเอากลับมาเนี่ย มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะอาจารย์คะแต่จะบอกว่าด้วยด้วยคนที่ทำงานในในสายนี้จริงๆอะค่ะเราเราก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ทำนะคะแต่ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจพอดีอาจจะอยู่ในฝั่งของโรงพยาบาลแล้วก็อาจจะคุ้นได้ดีลกับตัวซัพพลายเออร์มาพอสมควรค่ะก็ที่คุยเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะไม่ทำแต่บางครั้งอะค่ะเขาก็จะไปทดสอบนะคะอาจจะไปเข้าแลบในในใน ในล็อตนั้นๆนะคะถ้ามันยังสามารถยังคงสภาพเดิมอยู่ นะคะก็สามารถที่จะนำกลับมาขายใหม่แต่โดยปกติแล้วอะค่ะ เราก็จะเจอว่า เราก็จะมีความเชื่อใจกันนะคะอาจารย์ด้วยด้วยคุณภาพตรงนี้ค่ะ อันนี้ท่านอาจจะตอบตอบไม่ไม่ได้ไม่ได้ถูกตรงทั้งหมดนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เพราะว่าไม่ไม่ไม่อันนั้นก็เป็นในฝั่งของเขาแต่ว่าของโรงพยาบาลเองอะค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วเราก็มองในมุม อย่างที่บอกว่าเรามองในในมองในมุมของลูกค้าเป็นหลักด้วย ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพี่กนกอาจจะตอบตอบได้ป่ะพี่กนกก็เล่นเรื่อง
ค่ะ ใช่
ยาและเวชภัณฑ์อยู่หลายหลายปีอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ที่คุณต้นแผ่มาเนี่ยดีมากเลยนะเป็นพวก device ต่างๆ ที่มีความจำเป็นที่คนที่จะเข้ามาสู่แวด
อืม
วงนะฮะ เราได้ device เนี่ยถ้า device แม่นแล้วจะเอาไปต่อยอดได้ทันที เทคโนโลยีต่างๆ ที่จะเอามาใช้ infrastructure ต่างๆ ที่เอามาใช้มันจะถูกต้องหมดนะ แล้วก็ที่อาจารย์ถามว่า ประกอบการรายย่อยๆ ที่จะเข้ามา <coughs> ผมว่าเรามา คงจะ
ขอประทานโทษครับพี่พี่กนกครับเอ่อแจ็คพี่กนกอาจจะไม่แน่นก็ได้มั้งครับ
ครับ
เสียงมันตืดๆแปลกๆครับ
พอได้ยินไหมครับเนี่ย
เอ่อได้ยินครับแต่มันจะมีเสียงตืดๆแปลกๆเหมือนแจ็คมันหลวมนะครับ
อ๋อเป็นไปได้ ฮัลโหล
อ่ะ เนี่ยครับมันเหมือนแจ็คหลวมอยู่ครับ ไม่แน่ใจ
อืม ก็ต้องขอคำมาเปิดซื้อแจ็คใหม่แล้วสิเนี่ย
<laughs> เบิกเบิกที่คณบดีผมเลยครับ
<laughs> คืออย่างนี้ฮะเมื่อกี้ที่จะพูดไปก็คือว่าสิ่งที่คุณต้นเอามาแผ่มันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
ครับ
ไอ้พวก device ต่างๆอะไรต่างๆมาแผ่ให้ทุกคนที่เข้ามาสู่แวดวงโคเชนนะฮะได้รู้รู้ไว้ในเบื้องต้น มันจะมีเรื่องราวต่างๆ ที่มันเป็นกฎหมายเอ่ยอะไรเอ่ยเยอะแยะเลยนะที่เริ่ม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าแผ่แล้ว มันจะเห็นความชัดเจนว่าต่อไปเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะมาใช้ร่วมกับเรื่องพวกนี้มันจะต้องอิงไปที่ตัวไหนอะไรต่างๆก็มาทำยังไงนะฮะและการเตรียมความพร้อมในมิติต่างๆ จะต้องทำยังไง ตรงนี้ดีมากเลยนะฮะที่คุณต้นมาเริ่มต้นตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว ต่อไปมันก็คงมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกัน ต่อไปพวก จี ดี พี ต่างๆเนี่ยนะมันจะเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แน่นอนเราตั้งธงไว้สักโอ้เป็นสิบปีแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่เอามาใช้อย่างจริงจังสักทีหนึ่งนะฮะ ก็ก็เร็วๆนี้ก็คงจะได้เอามาใช้กัน จริงๆจังๆอีกสักทีหนึ่งดีครับดีครับมาช่วยๆกันมันจะทำให้การขับเคลื่อนตรงนี้ไปมีประสิทธิภาพขึ้น แล้วก็ตอบข้อซักถามของอาจารย์สุวัฒน์ตอนแรกว่า แล้วผู้ประกอบการไทยเรามีศักยภาพในการที่จะ ไอ้เรื่อง cold chain เนี่ยเป็นปกติเลยนะเพราะว่า ผู้ประกอบการเนี่ยรถทุกคันของเขาเนี่ยไม่ใช่รถทุกคันนะเขาจะมีลำดับของ ของอุณหภูมิภายในรถที่เขาเอาใช้ใช้กันนะเอาเป็นว่าไม่ต้อง cold chain แค่เรื่อง ขนอาหารสดเนี่ยนะฮะมันก็ต้องติดลบยี่สิบกว่าๆแล้วนะฮะ มีเยอะนะประเทศไทยเรามีรถพวกนี้มี infrastructure พวกนี้พร้อมอาจารย์ ไม่ต้องกลัวเลย แต่เพียงแต่ว่า มันยังไม่ได้ถูกเอามา สร้างมาตรฐานแล้วก็เอามาใช้อย่างจริงจังนะฮะ เพราะว่า เพราะว่าเราจริงๆ ผู้ผู้ว่าจ้างมักจะต้องการแค่ของถูกๆนะฮะแล้วก็ ก็เลยคุณภาพต่างๆมันเลยอาจจะ drop ไปอันที่หนึ่งอันที่สอง ขณะเดียวกันหลายๆครั้งที่คนขับรถเนี่ยที่ว่าเป็นหัวใจสำคัญเข้าใจผิดนะเอาของแช่แข็งมาส่งเนี่ยนะฮะลงมาจากเครื่องบินอุณหภูมิเขาใช้ได้นะฮะ ระหว่างทางใช้ได้แต่พอมาจอดรอส่งสักประมาณสักชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเนี่ย ดับเครื่อง
ค่ะ
เพื่อประหยัดน้ำมัน อะไรนะ ตรงนี้เจอบ่อยๆเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ก็เป็นสิ่งที่ ที่ดีมากครับวันนี้คุณต้นนำมาแผ่ได้ดีมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับพี่กนกครับ ก็ตอนนี้ ทุ่มครึ่งแล้วผมผมคิดว่าจะไม่รบกวนคุณต้นฝากคุณต้น stop share หน่อยครับเดี๋ยวผม ขอประชาสัมพันธ์ นิดนึง ขออนุญาตนะครับก็คือพอดีทาง ทางศรีปทุมเรานะครับทางศรีปทุมเราก็ เริ่ม จัดจัดงาน น่าจะเป็น upskill นะครับ upskill reskill นะครับส่วนของเอ่อเราได้เชิญ guest speaker กูรูต่างๆนะครับเอ่อมา มาบรรยาย ผ่านทาง Zoom เนี่ยทุกเสาร์ นะครับรู้สึกว่าทางคณบดีจะบอกผมว่าวัน เอ่ออะไรนะศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่าเอ่อฟรีนะครับส่วน เอ่อที่ท่านอื่นที่สนใจเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ว่าเท่าไหร่นะฮะราคาเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับก็เอ่อเรียนเชิญนะครับก็คือถ้าเกิดใครอยากจะเจอคุณต้นอีกอยากจะเจอพี่กนกนะครับอยากจะเจอพี่นพพรนะฮะอยากจะเจอกูรูท่านต่างๆเนี่ยเอ่อ เราเรามีกันหลายเสาเลยครับ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเกือบเป็นเกือบเดือนนะครับนะครับหลายหลายเดือนอยู่เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับในส่วนของเอ่อส่วนของ เรื่องของ next next normal for new era logistics นะเกาะติดสถานการณ์โลจิสติกยุคใหม่นะครับเราก็จะมาเอ่อเริ่ม เสาร์นี้แล้ว นะครับ เริ่มเสาร์นี้แล้ว เอ่อ อ่ะผม stop share เรียบร้อยนะครับก็เอ่อวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นการเปิดตัวจริงๆจริงๆคือผม เชิญคุณต้นมาเนี่ยฮะก็คือเราอยากจะเปิดตัว หลักสูตรตะกี้นี้ด้วยว่าทางศรีปทุมเราดำเนินการยังไงแล้วก็ คุณต้นเองก็ได้มาคุยเรื่องของ cold chain ได้มาคุยเรื่องของยาและเวชภัณฑ์นะครับแล้วก็อย่างอย่างที่พี่กนก บอกไว้นะก็คือมีการสรุปเรียบร้อยว่า ทางทางคุณต้นมาเปิดตัวเงี้ยแล้วยุคต่อๆไปเนี่ยฮะแล้วก็ในส่วนของ cold chain เราจะมา ว่ากันด้วยประเด็นอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ วันนี้ ต้องขอขอบคุณคุณต้นนะครับ มากๆนะครับที่เป็น guest speaker หลักให้ให้กับเรานะครับในศรีปทุม Supply Chain Roundtable ครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับซึ่ง โอกาสหน้าผมก็จะจะรบกวนคุณต้นเรื่อยๆนะครับรบกวนคุณต้นเรื่อยๆจนกว่าจนกว่าจะเลิกรู้จักกันนะฮะจนกว่าจะเลิกคบกันนะครับ ก็ เสาร์เสาร์น่าจะเสาร์หน้ามั้งครับไม่เสาร์หน้ามั้งครับที่คุณต้นก็จะมาเจอกับพวกเราอีกนะถ้าเกิดใคร ใครสนใจนะครับในส่วนของหลักสูตรที่ที่ผมเสนอไว้ตะกี้นี้นะครับ ครับวันนี้ก็ได้เวลาที่คุณต้นจะไปพบกับลูกค้าของคุณต้นนะครับอันนี้อันนี้เรียกว่าเรียกผมผมเรียกว่าลูกค้าน่าจะได้มั้งครับเพราะว่าคุณต้นแกนัดลูกค้าไว้แล้วนะครับแต่บังเอิญ นัดคุยกับเราทางซูมก่อนก็เลยบอกให้ลูกค้ารอนะครับก็ผมจะไม่รบกวนคุณต้นต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสัปดาห์หน้าเราพบกัน วันอังคาร หกโมงเย็นเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น รอบของทางขนส่งทางบกมาเล่าเรื่อง เรื่องของมาตรฐานต่างๆที่ขนส่งทางบกเขาเขาเขาทำกันนะครับ สัปดาห์นี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณคุณต้นขอบคุณพี่กนกนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ร่วมฟังทุกท่านนะครับขอบคุณอาจารย์เชี่ยวชาญนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ